สิ่งที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับ ซลาตัน อิบราฮิโมวิช 1. เกิดในมัลโม พื้นเพของซลาตัน สืบเชื้อสายจากบอสเนียและโครเอเชีย แม้ว่าตัวเขาจะเกิดในมัลโม ประเทศสวีเดน เขาเจออุปสรรคตั้งแต่ยังเล็กๆ พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่อายุเขา2 ขวบ ต้องผ่านความยากลำบากมากมาย พิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นนักฟุตบอลระดับโลกได้ 2. ความหลงใหลในรอยสัก ซลาตันมีความหลงใหลในรอยสักที่สะท้อนออกมาให้เห็นถึงบุคลิกอันยิ่งใหญ่ เขามีรอยสักทั่วร่างกายบอกเรื่องราวในชีวิต passion และความเชื่อของเขานอกจากจะแสดงถึงพลังและความแข็งแกร่งแล้ว รอยสักของเขายังสะท้อนถึงการเดินทางและสิ่งสำคัญของตัวเขาเอง 3. นักสะสมรถชั้นยอด ซลาตันเป็นที่รู้จักในด้านการใช้ชีวิตหรูหรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอลเลกชันการสะสมรถของเขา มีรถซุปเปอร์คาร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini Ferrari หรือ Porsche ก็ตาม 4. หลงรัก MMA ซลาตันมีความหลงใหลกีฬาต่อสู้ โดยเฉพาะ MMA เขาคือแฟนตัวยงของวงการนี้ และเคยฝึกซ้อมแบบนักกีฬา MMA มาแล้ว